สมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามหรือยังครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรถคันใหม่ๆ วันนี้มี BENZ E สองร้อย ปี สองพันสิบ ครับเพื่อนๆ ราคาเปิดอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็นราคารถพิเศษแล้วนะครับ กระซิบเลยนะครับว่ารถพิเศษนะครับ ไปเทียบกับเว็บต่างๆได้เลยนะครับ ตัวนี้สภาพดีมากครับ เลขไมล์แสนกว่าโล สีดำทรงสปอร์ต ตัดด้วยโครเมียม สวยใสกริบครับ ขับไปไหนเนี่ยทุกคนต้องเหลียวมองครับ เพราะว่า อี สองห้าศูนย์ เป็นตัวท็อปสวยๆเลย ภายในเบาะเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยโล่งมากกว้างมากครับ เป็นเบาะสีครีมคอนโซลสีดำ สวยๆใสๆ ใสมากเพราะว่า เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ รถเหล่านี้ดูแลอย่างดีแน่นอนเพราะเป็นรถที่ราคาสูง ป้ายแดง สองล้านต้นๆนะครับ วันนี้มาเหลือ หกแสน กว่า น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับคนที่มองหารถหรูหรามีระดับมีสไตล์นะครับ รถเบนซ์หลายคนอาจจะซื้อมือหนึ่งไม่ได้ครับ เพราะว่ามันใช้ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้มาเป็นมือสอง ราคาเท่ากับ อีโก้คาร์ ผมว่าน่าเล่นครับ ปี สองพันสิบ ทรงหน้าตาภายในตัวเครื่องยังดูใหม่นะครับ ไม่ล้าสมัยเลย สวยจริงครับตัวนี้นะฮะ เล่นได้เล่นเลยนะครับผม ใครสนใจเอียเข้าใจดีครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์ จัดได้มากกว่ายอดจัดหมายความว่าอะไร คุณเหลือเงินกลับบ้านครับ นะฮะ มาจัดไฟแนนซ์เพื่อผ่อน และยังได้ตังกลับบ้านอีกด้วย ดังนั้นราคานี้สุดจริงนะครับ รถจอดอยู่กระทุ่มแบนนะครับ สมุทรสาครนะครับ ใครสนใจกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดก็ออกได้ครับ พูดคุยนะครับ ดูแลทุกจังหวัดทั่วประเทศ การันตียอดขายอย่างต่อเนื่องมากมายนะครับ รถที่ร้านเนี่ยมีกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ คัน และคัดรถบ้านโดยเฉพาะ และก็สภาพดีเท่านั้นนะครับ แอดมินนะครับ ส่งลูกค้านะครับ มาดูรถเนี่ย จบทุกคัน เพราะว่ารถที่นี่สวยจริงครับ นะฮะ ดังนั้นอย่าคิดมากครับ มาดูมาลองขับกันก่อนนะครับ มาเห็นสภาพแล้วก็ราคาเนี่ยไม่เวอร์วังแน่นอน ราคาดีมากๆ สนใจแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ